ขอพระราชทาน กราบบังคมทูล ใต้ฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายวีรวัฒน์ ชื่นวาริน ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ในนามของประสบนิกรทั้งหลาย ที่มาร่วมชุมนุมอยู่ณที่นี้ ต่างมีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาท ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ยังความร่มเย็นเป็นสุขแก่ปวงชนชาวไทย เนื่องในโอกาสอันเป็นมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวง ได้รับพระราชทานพระราชานุญาต ให้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องด้วยพระนพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่ใต้ฝ่าละอองพระบาท ในศุภวาระดิถีอันเป็นปีมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งองค์พระสยามเทวาธิราช พระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ และอานิสงส์แห่งพระราชกุศล ที่ทรงบำเพ็ญอยู่เป็นนิจ ได้โปรดดลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ ปราศจากโรคาพยาธิ และอุปัตอันตรายทั้งปวง ขอพระเกียรติคุณแผ่ไพศาล ไปทั่วทุกทิศานุทิศ สถิตเป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบทีรัตติกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม